อย่าเพิ่งถอดใจนะ ถ้าคุณเจอซัพพลายเออร์ผูกขาดอ่ะสองวิธีเนี่ยให้คุณแก้ก่อนเลยนะ คุณกลับมาประชุมในทีมซิว่า เฮ้ย ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ บริษัทแย่นะ บริษัทนั้นปิดตัวไปซัพพลายเออร์ปิดตัวไป เราทำไงเราผลิตสินค้ามาขายไม่ได้ ดังนั้นเรากลับมาประชุมกันในทีมดูดิ เฮ้ย เราเปลี่ยนสูตรการผลิต หน่อยไหมให้มันใช้สินค้าตัวนี้น้อยลง หรือว่ายกเลิกการผลิตตัวนี้ไปเลย แล้วก็ผลิตสินค้าตัวที่มันใกล้เคียงที่มันใช้ได้เหมือนกัน แต่ไม่ต้องใช้วัตถุดิบตัวนี้ได้ไหม หรืออีกวิธีนึงก็คือเพิ่มราคาขาย เพราะด้วยสินค้าคุณมัน special ใช่ปะมันมีผู้ผลิตน้อยรายใช่ปะเพิ่มราคาขายหน่อยไหม แต่คุณก็ต้องมองให้มุมกว้างหน่อยเนาะว่า โอเค มันผูกขาดกับคุณจริง แต่ว่ามองไปที่อื่นแล้วเขาทำได้เขาผลิตได้ ทางนั้นแสดงการบริหารภายในของเราไม่โอเค เราเชื่อซัพพลายเออร์มากไป เฮ้ย มีเจ้าเดียว ฉันผลิตเจ้าเดียว ดังนั้นเราต้องไม่เชื่อใคร เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเอง เราต้องหาจนมันสุดแล้วว่าโอเค สินค้าตัวเนี้ยมันผูกขาดจริงๆ มีซัพพลายเออร์เจ้าเดียวจริงๆ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คุณค่อยมาเข้าขบวนการที่ครูบอกให้ประชุมในทีม เฮ้ย ปรับเปลี่ยนสูตรการผลิตให้ใช้มันน้อยลงไหม หรือยกเลิกการผลิตผลิตตัวอื่น แล้วก็บอกลูกค้าไปว่าตัวนี้มันจะเลิกผลิตนะ มีตัวนี้มาแทนแต่มันก็ใช้งานได้เหมือนกันใกล้เคียงกัน ก็ต้องบอกในแบบนั้น หรือไม่งั้นคุณก็ต้องเพิ่มราคาขาย เพราะด้วยสินค้าคุณมันเป็น special เพราะมันมีแค่รายเดียวที่ผลิตสินค้าตัวนั้นขาย ลูกค้าเขาเข้าใจเขาก็จะปรับเปลี่ยนสูตรการผลิตของเขาเช่นกันเหมือนที่คุณทำคุณอย่าตกเป็นเบี้ยล่างของใคร การที่คุณซื้อของแล้วมีซัพพลายเออร์แค่เจ้าเดียวที่คุณซื้อผูกขาดอย่างเงี้ย คุณจะทำ cost saving ไม่ได้เยอะเลย แล้วการส่งมอบหรืออะไรทั้งหลายแหละมันตกอยู่ที่ซัพพลายเออร์เลย เขาจะบีบคุณยังไงก็ได้ เขาทำอะไรคุณก็ได้คุณก็ต้องยอมเขาหมด เพราะมันมีเจ้าเดียว ดังนั้นอย่าทำตัวเองให้มันตกอยู่ในตรงนั้น คุณเป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการก็ต้องวิเคราะห์เรื่องพวกนี้ เฮ้ย เราจะแก้ปัญหายังไงดี อย่าให้มีสินค้าไอ้ผูกขาดนี้อยู่ในบริษัท มันก็ห้ามกันไม่ได้เนาะ ถ้ามันจะมี มันก็ต้องมี แต่ว่าสินค้าคุณนั้นมันก็ต้องทำกำไรให้บริษัทได้เยอะ เพราะมันเป็น special คุณก็ต้องมาคุยกันในแบบนี้ แล้วอีกอย่างนึง ครูจะบอกคุณเลยว่าคุณอย่าไปเชื่อซัพพลายเออร์ให้มากในเรื่องบางทีเขาเป็นตัวแทนขายต่างประเทศเงี้ย เฮ้ยเขาเป็นคนเดียวที่รับสินค้าตัวนี้มาขายคนอื่น ไม่ได้เป็นตัวแทนมีเขาคนเดียว ดังนั้นซื้อที่เขาจะถูกที่สุดอย่างเงี้ย แล้วคุณซื้อเขาไปแล้วเขาส่งมอบตรงมั่งไม่ตรงมั่ง แล้วคุณก็ก้ำกลืนฝืนทนแบบนี้ไม่ได้ คุณจะต้อง หาทางหนีที่ไล่คุณอาจจะติดต่อตรงกับไอ้แบรนด์นี้เลยที่ต่างประเทศก็ได้บางทีนะ ตัวแทนหรือซัพพลายเออร์เจ้านั้นอาจจะแอบอ้างเองก็ได้ว่าเขาเป็นตัวแทนคนเดียวบางทีเขาก็ขายเองตรงก็ได้หมายถึงผู้ผลิตที่อยู่ต่างประเทศเขาสามารถขายตรงก็ได้หรือเขาอาจจะมีตัวแทนคนอื่นด้วย ตัวแทนคนนี้แอบอ้างเองก็เป็นได้ดังนั้นเราต้องไม่เชื่อเราต้องติดต่อเองแต่มันก็มีซัพพลายเออร์ที่เขาพูดจริงๆอย่างเป็นตัวแทนคนเดียวเงี้ยครูเคยซื้อไอ้ กล้องส่องเตาเผาอะ ครูเคยติดต่อไปต่างประเทศเอ้ยเนี่ยเขาบอกมีตัวแทน บริษัทในไทยคนเนี้ยขายเจ้าเดียว มันใช่ใช่ไหมบางที่ก็บอกใช่เขาขายนี่เท่าเดียวแต่บางแบรนด์ก็ไม่ใช่เขาบอกเขาสามารถขายได้ตรงได้เลยแล้วเขาก็ไม่ได้ให้ตัวแทนไทยคนเดียวมีตัวแทนคนอื่นด้วยแต่ถ้าคุณจะซื้อตรงก็ได้เลยเนี่ยมันก็มีดังนั้นเราต้องไม่เชื่อเราต้องทำให้สุดของเราเราไม่ใช่ไปพูดกับผู้ใหญ่หรือใครว่าคนนู้นพูดมาว่าคนนี้พูดมาว่า no way เราต้องเอาการกระทำของตัวเองที่ตัวเองประสบจริงๆพบจริงๆว่าเฮ้ยก็ฉันถามแล้วได้คำตอบแบบนี้หลักฐานมีแบบนี้แบบนี้ค่ะมันจะทำให้คุณพูดแล้วมันน่าเชื่อถือมัน ใช้ได้ทั้งลูกน้องลูกพี่เนาะในการทำแบบนั้นในการไม่เชื่อใคร ไม่เชื่อซัพพลายเออร์หรือไม่เชื่อใครใดๆ 100% เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเองก่อนถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเราก็มาคุยกันในทีมมาแก้ปัญหากันในทีมแบบนี้มันจะแก้ปัญหาได้ชัดเจนมันจะไม่คลุมเครืออันนี้ครูมาบอกคุณว่า ถ้าคุณเจอสินค้าผูกขาดคุณก็ต้องมาคุยกันในทีมแต่ต้องมั่นใจว่ามันผูกขาดจริงๆก็มาคุยกันในทีมอย่างที่ครูบอกไปเนาะเฮ้ยปรับเปลี่ยนสูตรการผลิตหน่อยไหมหรือว่ายกเลิกการผลิตตัวอื่นมาทดแทนไหมแล้ว up ราคาของสินค้าตัวนั้นขึ้นไหมเพราะด้วยมันผูกขาดจริงๆเพราะด้วยสินค้าของคุณเป็น special จริงๆมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าจงทำให้ตัวเอง ปลอดโปร่งอย่าทำอะไรแบบ คลุมเครือเอ้ยฉันก็ไม่ชัวร์ฉันก็ไม่มั่นใจฉันฟังคนอื่นมาแบบนั้นไม่เอาขอให้คุณทำมันอย่างจริงๆประสบการณ์ตรงของคุณจริงๆแล้วคุณจะแก้ปัญหามันได้ชัดแล้วเคลียร์ตรงประเด็นครูขอให้คุณเรียนรู้แล้วพัฒนาตัวเองเนาะขอให้คุณมุ่งสู่ top ของสายอาชีพนั้นมุ่งสู่เงินเดือนที่สูงสุดที่คุณต้องการที่คุณอยากได้แบบนี้มันจะอิ่มเอมมันจะเต็มศักยภาพของคุณคุณจะดึงมันมาใช้จนหมดครูขอให้คุณเรียนรู้แล้วโชคดีจากใจ Kruthanya ค่ะ